เยอะมาเวียงมา
เออ
เวียงมา
เออสะเอ้ยเออสะเอ้ยติดว่ะเอ้ยเอ้ย ติดว่ะเอ้ย
แล้วอีกมือนึงปั๊บอีกมือนึง
ร้องเกินไป
เอ้ย
ไป
เอ้ยเอ้ยโอ้ยหัวโขกเอ้ย เอ้ยโอ้ยหัวโขก มีการบ้านมาให้ทำนะครับ เพิ่งเซ็ตเสร็จเมื่อกี้เลยสีน้ำเงินสีน้ำเงิน เริ่มสองมือนะฮะ ชาวแก๊งอันนี้ตัวจบนะครับ ตัวจบหน้าตาแบบนี้ครับ
เอาด้าน
จับไม่ได้ครับ เออ เอาเร็ว เอาเร็วครับศิษย์พี่จูน ศิษย์พี่จูนทำการบ้านให้การดูหน่อย อ๋อ
ไป ให้กันดู ไป
เออ
ต้องอย่างนั้นดิวะ เยอะมาเวียงมา
เออ
เวียงมา
เออสะเอ้ยเออสะเอ้ยติดว่ะเอ้ยเอ้ย ติดว่ะเอ้ย
โอ้เดี๋ยวกูไม่ได้มองมันแข็งแรงเลยอ่ะ
เนี่ยนะครับ การบ้านของการนะครับ
กูจะแตกอยู่แล้ว
แคนจะทำการบ้านให้ดูนะครับ
เนี่ยจะจับ
แคนจะทำได้หรือไม่นะครับ
ไปแคนทำให้จูนมันดู
เออทำให้จูนมันดู ศิษย์น้องเรา
แต่ไม่ได้ลูกนี้ไม่ไกลมาก
ฮึบ
แต่เท้าไม่
เฮ้ยเฮ้ยเขา advance เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อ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 ย
แล้วอีกมือนึงปั๊บอีกมือนึง
ร้องเกินไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยหัวโขกเอ้ย
ไป
เอ้ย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 โอ้ยหัวโขกโอ้ย
เฮ้ย
ผู้เข้าแข่งขัน ต่างชาตินะครับ
ไปไป
Go go go
go go
เอ๊ swing
บ๊อบเอ๊
เอ อเออ
เฮ้ย
บึ๊บเออไปแล้วแรกแล้วแหละ
Yeah.
อ่า
โอ
finish
้
Can you finish? Can you finish?
นั่ง สิดาว
Sit down, sit down.
เฮ้ย
Sit down. เอ้ย
ขาอีกข้างนึง
เอ้ย
ถูกแล้วขาขวา
เอ้ย
ดาวดาวสิดาว
Sit down. Sit down, you just sit down.
โอ้
เอ้ย
เฮ้ย good good I'm nice very nice.
เอาครับครูจูนนะครับ หลังจากโดนผู้เข้าแข่งขันต่างชาติทำคะแนนนำไปก่อนนะครับ ครูจูนก็ยอมไม่ได้นะครับครูจูน
หมดหมด
อ่า เท้าหลุดอ่ะ
หมดหมด ไม่อยากจะเชื่อ
อะไรอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือครูจูนผู้ที่สอนเรามา ไป ไปเลยเวียงไปเวียงไป บึ้มบึ้มเออ
ปึ๊บจึ๊บปึ๊บมาจึ๊บมาอีกแล้ว อีกแล้ว
อ้าว
มาครับ เดี๋ยวจะปีนแบบ beta intent ให้ดูนะครับ
มาค่ะ ไอซ่าเล่าเบต้านะคะ
เริ่มมาก็แฟกเท้าไปข้างซ้ายนะครับ แล้วค่อยออก move มือขวาไป แล้วก็ค่อยๆไล่เท้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ออกมือซ้ายต่อ จัดท่าให้ดี แล้วก็ออกมือขวาต่อไปครับ แล้วตรงนี้ต้องปล่อยเท้าสวิงไปนะครับซึบต้องสวิงเท้าให้ลงมาที่ฟุตโฮพอดีเลยนะครับ แล้วตรงนี้มือต้องเปลี่ยนเป็นดันนะครับ ดันตัวเองให้ชิดกำแพงเข้าไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามือมาจับขอบแล้วเอานิ้วโป้งมาบีบที่ตัวจบไว้ นี่แบบนี้เลยง่ายๆเองครับ V4
ใช่เหรอ่ะ
ไปค่ะครูจูน ลูกศิษย์คอยดูครูจูนอยู่นะคะ ครูจูนทำได้
ไปครับสวิง
มา ปึ้ง เอ้ย ได้แล้วทีนี้แหละ ทีนี้แหละ ทีนี้แหละครูจูน
เป็นดันครับเปลี่ยนเป็นดัน
ดันให้ได้ครูจูน
ดันดันดัน
เออ โอ้โห
สวิงเลยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราถนัดแบบนี้ครับเอ้ยเอาไม่โดนสักที รูทนี้ไม่ยากมากครับ V4 ผู้หญิงผู้ชายปีนกันได้หมด ใครที่ดูแล้วคันไม้คันมืออยากจะลองก็มาได้เลยที่ยิม F5 Climbing Center ยิมอยู่ย่านรามคำแหงครับ จัดไป พี่ยิน พี่ยิน เออ ติงติงตุงติงตุงติงติงโอ้โห ทำได้ครับสุดยอด